สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn ค่ะ วันนี้นักเรียนก็อยู่กับคุณครูมีนนะคะ นักเรียนได้นำหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.5 เล่ม 1 ของอักษรมาด้วยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับในคาบนี้นะคะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องแรงในชีวิตประจำวันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปรู้จักกับอีกแรงหนึ่ง ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องแรงลัพธ์มาแล้วเนาะ ครั้งนี้นะคะ คุณครูจะพาไปรู้จักแรงใหม่ล่ะค่ะ แรงใหม่นั้นชื่อว่าแรงเสียดทาน ไหนใครเคยได้ยินไหมคะ หรือมีใครเคยรู้ไหมคะว่าแรงเสียดทานคืออะไร แต่ก่อนอื่นที่คุณครูจะไปบอกนั้น คุณครูนะคะมีกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ มาให้นักเรียนทุกคนลองทำด้วยกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดูภาพนั้น ภาพนี้นะคะ เป็นบ้านของแมน เล็ก และโบอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน วันนี้นะคะทั้ง3คนเนี่ยก็นัดกันปั่นจักรยานค่ะ เพื่อไปเล่นที่สวนสาธารณะของหมู่บ้าน ไปปั่นด้วยกันนะ ซึ่งในการปั่นเนี่ยระหว่างทางค่ะ มีบ้านหลังหนึ่งกำลังต่อเติมรั้วบ้านอยู่กำลังต่อเติมป๊อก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 นะรั้วบ้านอยู่นะคะ จึงมีดินทรายบางส่วนนะกระจายอยู่บนพื้นถนน ทำให้การเดินทางในวันนี้เกิดความลำบาก ปั่นจักรยานไป3คนนะคะ ลองดู หมวกกันน็อกสีน้ำเงินนะคะ พูดบอกว่าเพื่อนๆช่วยเราด้วย เราปั่นจักรยานผ่านพื้นทรายได้ลำบากมาก นักเรียนนะคะที่ใส่หมวกสีน้ำเงินอยู่นี้ชื่อแมนนะ แมนเนี่ยบอกว่าเพื่อนๆช่วยเราด้วย เราปั่นจักรยานผ่านพื้นทรายได้ลำบากมาก ส่วนนักเรียนหมวกสีเหลืองก็บอกว่า แมน แมน แมนลองปั่นจักรยานบนพื้นคอนกรีตแบบพวกเราสิ เราปั่นได้สบายเลย เห็นไหมคะ แสดงว่าแมนเนี่ยปั่นอยู่บนพื้นทรายคนเดียวแล้วปั่นยากมาก นักเรียนนึกถึงตัวเองนะ ตอนที่ปั่นจักรยานแล้วมีพื้นทรายใช่ไหมคะ ปั่นยากเนาะ เพื่อนของแมนเนี่ยก็เลยบอกว่าให้ลองมาปั่นบนคอนกรีตสิ จะได้ปั่นได้เร็วนะ ปั่นได้สบายขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวมาดูกันนักเรียนมาคิดกันนะคะ มาข้อที่1นะคะ ถามว่านักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดแมนจึงปั่นจักรยานผ่านพื้นทรายได้ยากลำบาก ทำไมถึงยากลำบากคะ มาตอบพร้อมกันนะคะ เป็นว่าเพราะว่าพื้นทรายนะคะจะมีความเป็นไงคะขรุขระนะมีความขรุขระเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ขรุขระเนี่ย เวลาเราล้อเนี่ยล้อของรถจักรยานเนี่ยผ่านไปทำไงคะเกิดแรงต้านใช่ไหมคะเกิดแรงต้านขึ้นมาทำให้ ปั่นไปเหอะแรงก็ต้านไป เป็นไงคะก็เคลื่อนที่ได้ช้าลงแรงตรงนี้ค่ะเราเรียกว่าแรงเสียดทานนั่นเอง ตอบข้อที่1เลยนะคะเพราะทรายนะคะ เพราะทรายมีพื้นผิวขรุขระ มีพื้นผิว ขรุขระนะคะทำให้เกิดแรงต้านระหว่างล้อ ทำให้เกิด แรงต้าน ระหว่างล้อ ทำให้เกิดแรงเสียดทานนั่นเองค่ะ ทำให้เกิดแรงเสียดทาน ต่อไปนะคะข้อ2ค่ะข้อ2นักเรียนมีโอกาสได้ปั่นจักรยานผ่านพื้นทรายจะเกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกับแมนหรือไม่เพราะอะไร ไหนไหนในห้องนี้มีใครเคยปั่นจักรยานผ่านพื้นทรายบ้างคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยเวลาเราไปเที่ยวทะเลน่ะเคยไหมคะเคยสังเกตไหมไม่ไปเที่ยวทะเลแล้วเราไปเช่าจักรยานปั่นใช่ไหม แล้วก็ปั่นไปในตรงคอนกรีตที่เขาบางทีมีพื้นทรายอะทรายแบบมาอยู่เต็มเลยอะค่ะ เนาะบางแสนเนี่ยบางแสนเลยเนี่ย นะคะคุณครูเคยไปปั่นแล้วแบบทำไมปั่นไม่ไปสักทีปั่นเหนื่อยมากก็คือไปเหมือนกันแต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยนะคะที่เหนื่อยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราเจอเหตุการณ์เดียวกับแมนเลยค่ะ เพราะว่าพื้นผิวของทรายเนี่ยจะมีความขรุขระไงคะก็เลยทำให้เกิดแรงเสียดทานมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่านักเรียนคนไหนไปปั่นนะคะหรือใครไปปั่นเนี่ยก็บนพื้นทรายนะก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกับแมนเหมือนกันค่ะ ต่อไปว่าเหมือนกัน เหมือนกันเพราะ มี แรงทรายทำให้มีแรงเสียดทานมากขึ้น เพราะทราย นะคะเพราะทราย ทำให้ มีแรง เสียดทานมากขึ้น ต่อไปข้อ3นะคะการปั่นจักรยานผ่านพื้นคอนกรีตกับพื้นทรายมีความแตกต่างกันอย่างไรนักเรียนคิดว่าใครไปได้เร็วกว่า ง่ายกว่า ถูกต้องก็คือพื้นคอนกรีตเนี่ยจะไปได้ง่ายแล้วก็เร็วกว่านะคะเป็นเพราะว่าแรงเสียดทานเขาน้อยอะค่ะแต่ในขณะที่ถ้าไปปั่นบนพื้นทรายแรงเสียดทานจะมากพอแรงเสียดทานมากแรงต้านก็มาก ค่ะ ตอบไปเลยค่ะว่ามีความแตกต่างกัน มีความ แตกต่างกัน โดย พื้นคอนกรีต จะมี แรงเสียดทานน้อยกว่า พื้นทราย ทำให้ปั่นได้ ง่ายกว่า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักนิยามของแรงเสียดทานกันแล้วนะคะ ในภาพนี้นะคะเห็นไหมคะ มีคนนะคะกำลังปั่นจักรยานอย่างสนุกสนานเลยนะคะในไปดูวิวธรรมชาติสดชื่นไหมเห็นแล้วสดชื่นเชียวดูที่ทางการที่วัตถุเคลื่อนที่ไปนะคะเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และนักเรียนดูแรงเสียดทานเกิดอะไรขึ้นแรงเสียดทานเป็นทิศ ย้อนกลับใช่ไหมคะหรือทิศตรงกันข้ามนั่นเอง ทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่นะคะ ทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ ทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาขีดนิยามของแรงเสียดทานนะคะไปพร้อมๆกันแรงเสียดทานคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ2ชนิดโดยมีแรงที่ผิวของวัตถุด้าน นั่นนะคะต้านนะคะต้านการเคลื่อนที่ของผิววัตถุอีกผิวหนึ่งและตรงนี้จำให้ดีเลยค่ะมีทิศทางของแรงตรงข้ามกับทิศทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุ เอาไฮไลท์มาขีดเลยค่ะนักเรียน มีทิศทางของแรงตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่าลืมนะคะแรงเสียดทานเราต้องเป็นทิศตรงข้ามกันนะกับการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ มาดูลักษณะของแรงเสียดทานกัน ลักษณะของแรงเสียดทานนะคะผลของแรงเสียดทานนะที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ที่อยู่นิ่งหรือกำลังเคลื่อนที่เป็นแบบนี้นะคะข้อที่1ถ้าออกแรงเห็นไหมเขากำลังผลักตู้เย็นอยู่ถ้าออกแรงกระทำต่อวัตถุใดที่อยู่นิ่งบนพื้นผิวชนิดหนึ่ง นักเรียนขีดตรงนี้ก่อนนะคะวัตถุที่อยู่นิ่ง บนพื้นผิวชนิดหนึ่งให้มีการเคลื่อนที่ไปแรงเสียดทานจะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ยากนักเรียนเคยไหมคะไปผลักตู้ที่มีขนาดใหญ่ๆหน่อยก็ได้หรือว่า ตู้เย็นก็ได้ค่ะผลักนะคะแล้วเป็นยังไงคะไปไหมก็ไม่ค่อยจะไปใช่ไหมคะไม่ไปเป็นเพราะว่าวัตถุนั้นอยู่นิ่งอยู่แล้วนะคะไม่ใช่นักเรียนต้องไปผลักอันที่มันไม่ได้มีล้อนะอันนี้ที่บอกว่าให้ไปผลักเนี่ยนักเรียนบอกไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็มีล้ออะไรเงี้ยค่ะไม่ได้เราให้ลองไปผลักอันที่มันเป็น แต่ว่าในการผลักนะคะ นักเรียนจะต้องอยู่กับผู้ปกครองหรือคุณครูตลอดนะคะ ห้ามผลักเองนะ เราไปผลักโต๊ะก็ได้ค่ะ เราเลือกผลักโต๊ะแล้วกันนะคะ ขนาดเล็กๆพอนะคะ ลองผลักดูนะ วัตถุที่อยู่นิ่งอยู่แล้วเนี่ย เป็นไงคะ ผลักก็ไม่ค่อยไป เพราะว่าแรงเสียดทานมันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะต้านทำให้วัตถุนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ได้ยาก แต่ถ้าเป็นข้อ2ล่ะคะ ถ้าออกแรงกระทำต่อวัตถุใดที่กำลังเคลื่อนที่ แรงเสียดทานจะทำให้วัตถุนั้นเป็นไงคะ เคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งนั่นเอง สมมุติว่ามีลูกบอลนะคะ ดูในรูปค่ะ เล่นบอลกับเพื่อนนะคะ เพื่อนเตะลูกฟุตบอลมาฟึบ เราเป็นโกเราทำยังไงคะ เราวิ่งหนีลูกบอล ไม่ใช่ เราจะต้องไปจับใช่ไหม ไปจับลูกบอล ไปจับหรือไปเตะใช่ไหมคะ การที่เราทำแบบนี้ ลูกบอลเราจะเป็นยังไงคะ จากที่มัน วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ฟิว พอเราไป จับเนาะ โกต้องจับใช่ไหมคะ จับปุ๊บเนี่ย ก็ทำให้ลูกบอลนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงหรือว่าหยุดการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ มาดูลักษณะของแรงเสียดทานกันค่ะ ดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าแรงเสียดทานเนี่ย มันคือการที่แบบสมมุติว่าเรากำลังเดินเดินเดินเรามีการเคลื่อนที่นะคะ แต่ทำไมบางทีเนี่ย เราใช้รถเข็นนะคะ มันมีการเข็นที่สะดวกหรือไม่สะดวกเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ปัจจัยที่ทำให้มีผลนะคะ ต่อแรงเสียดทาน นั่นคือ น้ำหนักและแรงกดของวัตถุ ลองดูนะคะ ถ้าแรงกดน้อย แรงเสียดทานก็จะน้อย นะคะ น้ำหนักมากเนาะ เดี๋ยวจดไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้น้ำหนักน้อยก่อนละกันเนาะ เราเอาน้ำหนักน้อยก่อน น้ำหนัก น้อย แรงกดน้อย แรงเสียดทานเป็นไงคะ น้อย แรงเสียดทานน้อย เนาะ น้ำหนักน้อย แรงกดน้อย แล้วก็แรงเสียดทานก็น้อย แต่ถ้าสมมุติเราแบบว่า คุณแม่ก็เลยฝากกระเป๋ามาอีกใบหนึ่ง เพราะเห็นว่าเรา โอ้โห เข็นได้อย่างเก่งมาก รวดเร็ว คุณแม่ก็เลยบอก งั้นช่วยคุณแม่ขนของอีกสักใบหนึ่งแล้วกันนะคะ เอากระเป๋าไปขน ใส่มาเพิ่มปุ๊บ เราเป็นไงคะนักเรียน เริ่มหนักแล้วใช่ไหม เริ่มหนักแล้ว เพราะอะไร น้ำหนักมากขึ้น น้ำหนักกระเป๋าเนี่ยเรามากขึ้น แรงกดเป็นไงคะ แรงกดก็มากขึ้น แรงกดมากขึ้น แรงกดมากขึ้น เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานเป็นไงคะ พอแรงกดกดเยอะปุ๊บ แรงเสียดทานก็จะยิ่งมากขึ้นตามนะคะ แรงเสียดทาน มากขึ้น ตาม ถัดไปค่ะ เดี๋ยวพาไปปั่นจักรยาน ไปปั่นจักรยานเล่นกัน ไปไหมคะ ไปกับคุณครูเปล่า ไปด้วยกัน เดี๋ยวคุณครูพาไป เราไปเที่ยวกันเถอะ มา ถ้าเราปั่นจักรยานบ้าง ลองปั่น ลองปั่น ถ้าวัตถุมีน้ำหนักน้อย เราใส่ไปแค่นี้ เราใส่ไปแค่แตงโมผลเดียวพอ เราไปซื้อผักนะคะ กับคุณลุงนะคะ มีผักขายเพียบเลย เห็นไหมเอ่ย เราซื้อมาแค่แตงโมอันเดียว เป็นไงคะ น้ำหนักน้อย แรงกดเป็นไงคะนักเรียนทวน น้ำหนักน้อย แรงกดน้อย แรงเสียดทานเป็นไงคะนักเรียน น้อยตาม เดี๋ยวพอไปดูนะคะ อันนี้ครั้งแรกเรามาแบบว่าซื้อของน้อยๆ เดี๋ยวมาดูครั้งถัดไปค่ะ เรารู้สึกว่าช่วงโควิดใช่ไหมคะ ช่วงโควิดเราต้องมีการออกมาซื้อของได้นานๆทีใช่ไหมคะ เราอาจจะมีการมาทีแล้วเราต้องซื้อเยอะ ซื้อทีละเยอะๆเลย เป็นไงคะ เอาแตงโมตอนแรกเอาไปลูกเดียว ตอนนี้เอาไปหลายลูกเลยค่ะ เอาไป4ลูกเลยนะคะ ก็จะมีอะไรคะ แรงกดมากนะคะ น้ำหนักมาก แรงกดมาก น้ำหนักมาก แรงกดมากนะคะ ทำให้แรงเสียดทานเป็นไงคะ มากขึ้นตามนั่นเอง น้ำหนักมาก แรงกดมาก แล้วก็แรงเสียดทานก็จะมากขึ้นตามนะคะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยลักษณะของแรงเสียดทานนะคะ ที่มีผลต่อแรงเสียดทานเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างนะ อันที่2นะคะ ก็คือจะเป็นชนิดของพื้นผิวสัมผัส พื้นผิวนะคะ ในรูปเราจะเห็นเลยว่าจะมีอยู่2ลักษณะ ก็คือพื้นผิวเรียบนะคะ จะเป็นที่เสื้อสีชมพูนะคะ เป็นคนกลิ้งล้อเห็นไหม อีกอันนึงนะคะ จะเป็นพื้นผิวไม่เรียบ พื้นผิวไม่เรียบหรือเราเรียกว่าขรุขระนั่นเอง จะเป็นพื้นของคนนะคะ เสื้อสีฟ้าน้ำเงินเนี่ย จะเป็นคนกลิ้งล้อนั่นเองนะคะ นักเรียนคิดว่า2คนนี้ถ้ากลิ้งล้อไปพร้อมๆกัน นักเรียนคิดว่าใครถึงก่อน ระหว่างเสื้อสีชมพูกับเสื้อสีน้ำเงิน ใช่แล้วค่ะ ก็คือจะเป็นเสื้อสีชมพูจะต้องถึงก่อนใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่า เป็นไงคะ แรงเสียดทานเนี่ยจะน้อยกว่า เมื่อเป็นวัตถุที่เป็นพื้นผิวเรียบ ในขณะถ้าเป็นพื้นผิวขรุขระ ขรุขระ ขรุขระ แรงเสียดทานก็จะมากกว่านะคะ ทำให้เคลื่อนที่ได้ช้าลงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาขีดพร้อมกันเลยนะคะ พื้นผิวเรียบนะคะ จะเกิดแรงเสียดทานน้อยกว่า วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่า พื้นผิวเรียบอย่างเช่นอะไรบ้าง พื้นไม้ขัดมันหรือพื้นหินอ่อน ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นผิวเรียบ สังเกตไหมคะ บางทีเราจะชอบลื่นใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าตรงนี้ มันมีแรงเสียดทานที่น้อย วัตถุเลยเคลื่อนที่ได้ง่ายนั่นเอง ถัดไปนะคะเป็นพื้นผิวไม่เรียบ พื้นผิวไม่เรียบเนี่ย จะเกิดแรงเสียดทานที่มาก วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ยากนะคะ อย่างเช่น สนามหญ้าหรือคอนกรีตนะคะ พื้นคอนกรีตหยาบ ตรงนี้จะเป็นพื้นผิวขรุขระหน่อย ก็จะทำให้ มีแรงเสียดทานที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ คุณครูนะคะ ก็ได้มีคลิปวิดีโอนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทาน เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราไปดูคลิปวิดีโอกันมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทำข้อสอบกันนะคะ คุณครูเนี่ยก็มีแบบฝึกหัดมีข้อสอบมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับข้อแรกนะคะ ถามว่าถ้าไม่มีแรงเสียดทานระหว่างเท้า ของเรากับพื้นที่เราเดินเนี่ย เราจะเคลื่อนที่ได้ลำบากหรือไม่อย่างไร นักเรียนคิดว่าลำบากไหมคะ ลำบากแน่นอน เพราะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะล้มนั่นเอง ทำไมเราถึงล้ม เพราะว่าการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยมันจะไปทิศทางเดียวเลยเนาะ พอทิศทางเดียวเนี่ยมันไม่มีแรงต้านเลย ดังนั้นเราก็จะ ล้มเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบไปว่าเคลื่อนที่ลำบาก เคลื่อนที่ลำบาก เพราะ การเคลื่อนที่ จะไป ทิศทางเดียว กับที่เราเดิน ไม่มีแรงต้าน ไม่มีแรงเสียดทานมาต้าน ไม่มีแรงเสียดทาน มาต้าน จะทำให้ล้มได้ง่าย จะทำให้ล้มได้ง่าย นั่นเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องซื้อรองเท้าที่เห็นไหมคะ บางทีเนี่ยพื้นมันจะมีพื้นนั่นลองสังเกตพื้นรองเท้าเราจะมีดอกใช่ไหมดอกของพื้นรองเท้าเนี่ยก็คือช่วยเพิ่มแรงเสียดทาน การที่ช่วยเพิ่มแรงเสียดทานเนี่ยจะทำให้เราไม่ล้มไม่ลื่นนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ แรงเสียดทานจะมีค่ามากหรือมีค่าน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งใด นักเรียนตอบได้พร้อมกันเลยอันนี้เราเรียนแล้วใช่ไหมคะ จะมีอยู่2เรื่องเนาะแรงเสียดทานจะมากหรือน้อยคือ1คือเรื่องของน้ำหนักแรงกดใช่ไหมคะ อันที่2ก็คือจะเป็นเรื่องของพื้นผิวของวัตถุ ดังนั้นตอบเลยค่ะ ตอบข้อ3ลักษณะผิวสัมผัสนะคะ ถ้าเป็นยังไงคะ พื้นผิวเรียบ ถ้าพื้นผิวเรียบ แรงเสียดทานเป็นไง แรงเสียดทานจะน้อย แต่ถ้าเป็นไม่เรียบ พื้นผิวไม่เรียบ แรงเสียดทานเป็นไงคะ แรงเสียดทานก็จะมาก แรงเสียดทานจะมาก ถัดไปค่ะ ถ้าเราออกแรงเตะลูกฟุตบอลบนพื้นผิวต่างๆ ด้วยขนาดแรงเท่ากัน ลูกฟุตบอลจะกลิ้งไปบนพื้นผิวชนิดใดได้ไกลสุด 1. พื้นดินเหนียว 2. พื้นทราย 3. พื้นหญ้า 4. พื้นปูน นักเรียนคิดว่าในนี้อันไหนที่มีความแบบว่าขรุขระน้อยที่สุด ขรุขระน้อยที่สุดก็ต้องเป็นพื้นปูน พอพื้นผิวเนี่ยขรุขระน้อยสุดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอะไรขึ้น แรงเสียดทานเนี่ยมันก็น้อย เพราะฉะนั้นพอแรงเสียดทานน้อยเป็นไงคะ วัตถุก็เคลื่อนที่ได้ดีได้ไวขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเลยจึงต้องตอบข้อ 4 พื้นปูนนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกันตอบนะ แรงเสียดทานเกิดขึ้นในทิศทางใด เป็นยังไงคะ ตอบได้เลยพร้อมกันคือ สวนทางกับการเคลื่อนที่นั่นเอง สวนทางกับ การเคลื่อนที่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของแรงเสียดทานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนนะคะอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนนะคะ ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป.5 เล่ม 1 ของอักษรนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education